สวัสดีครับพบกับการเชิญธงจากศิลปินทีมงาน ฝากไว้ด้วยครับกับพระเอกรุ่งอรุณฟ้าสีทอง
คุณผู้ชมครับตอนนี้ องค์พระนารายณ์หรือว่า นะ ได้เคลื่อนเป็นกองทัพจะไปพบกับยักษ์ วิรุฬกบัง จึงได้สำรวจตรวจไพร่พล ให้พลังพร้อมด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ หวังจะลารอนออกสู่ สู้กับอสูรที่เก่งกาจมีความสามารถ ตอนนี้ก็พบกับบทบาทการแสดงเหมือนกับโขนกรมศิลปากร นะครับ
ทหารเราก้าวทัน เราก้าวทันทะยานยิง ขยับยิงแม่นยำไม่ย่อจนไอ ออกถึงหอกคือหอกออกพระดอน แต่คนกะ ลายทำงานลิดอะไร
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ท่านจะได้พบได้ชมสัมผัสกับการแสดงด้านหน้าเวที ของชาวคณะโขนสดพระราช
ทหารดาบแฝงดาบ
พิชัยวิไลศิลป์
แฝงดาบว่าฟักแฝง จะฟันแทงแต่ละที ไม่มีผิดอะไร
เดี๋ยวชมการไล่รำจากพระเอกชุติชัยศรีอนันต์ ในชุดพระรามตรวจพลนะครับ
พานมาขี่มา ขี่มามาประทิต บัดดามีดไม่โยโย มาต่อตีอะไร พวกเราทหารธนายุทธวิธียุทธเกียงไกรในสนามเพื่อถือไทยสงครามไม่ขัดข้าตากันทหารพระไทย
ก็ขอกราบประทานอภัยครับ ว่าว่ากระแสไฟนั้นไม่เพียงพอกับความต้องการ ระบบไฟอาจจะย่นยอด นะฮะ ไม่พอเพียงนะครับ พบกับการไล่ลำในแบบฉบับ กรมศิลปากร สำหรับการแสดงนั้นไม่ได้แสดงกันแบบสุกเอาเผากินครับ นะฮะเราแสดงกันแบบมาตรฐานด้วยผลงานการแสดง ให้ท่านได้ชมแล้วก็ไปเทียบกับการแสดงของชาวคณะ